เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกเชษฐา ฐานะจาโร ประธานกรรมการมูลนิธิซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม โดยมีดร.ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณ รองประธานกรรมการมูลนิธิ นายวิวัฒน์ วิการตโนรส กรรมการและเลขานุการมูลนิธิ นายณัฐวุฒิ เรืองเวช นายมนตรี ชัยพันธ์ นายสุกรี สุภาวรีกุล นางสาวสุมาลี วินยูวัฒน์ นายขจร ราวศรี และนางสาวจันทร พิมพ์สกุล กรรมการมูลนิธิ เข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง ณ ห้องประชุมอาคาร สองร้อย เตียงการกีฬาแห่งประเทศไทย ในโอกาสนี้คณะกรรมการบริหารมูลนิธิซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม นำโดยพลเอกเชษฐา ฐานะจาโร ประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยดร.ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณ รองประธานกรรมการมูลนิธิ นายวิวัฒน์ วิการตโนรส กรรมการและเลขานุการมูลนิธิ นายณัฐวุฒิ เรืองเวช นายสุกรี สุภาวรีกุล นางสาวสุมาลี วินยูวัฒน์ นายขจร พราวศรี และนางสาวจันทร พิมพ์สกุล กรรมการมูลนิธิ ได้เข้าเยี่ยมชมบอร์ดนิทรรศการ ตำนานนักกีฬาซีเกมส์ไทย รางวัลเชิดชูเกียรตินักกีฬาไทย ในการแข่งขันกีฬาแหลมทอง เซียฟเกมส์ และซีเกมส์ ที่มีผลงานดีเด่น นำชื่อเสียงเกียรติภูมิมาสู่ประเทศชาติ เป็นนักกีฬาที่สังคมจดจำยกย่องเชิดชู ให้เป็นนักกีฬาในตำนาน ในโอกาสครบรอบ หกสิบสี่ ปี การสถาปนากีฬาแหลมทองที่ประเทศไทย มีส่วนร่วมในการก่อตั้ง ณ พิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ ราชมังคลากีฬาสถาน การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับมูลนิธิกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ได้ก่อตั้งตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ได้อนุมัติให้คณะกรรมการการเงินกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม โอนเงินเหลือจ่ายจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม กว่า สิบแปด ล้านบาท ให้เป็นทุนแก่มูลนิธิซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการกีฬาของชาติ และเป็นสวัสดิการแก่นักกีฬาทีมชาติโดยมีพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นประธานกรรมการคนแรก โดยมูลนิธิกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ภายใต้การนำของพลเอกเชษฐา ฐานะจาโร ประธานกรรมการคนปัจจุบัน มีนโยบายแน่วแน่ในการส่งเสริมสนับสนุน ให้การกีฬาของไทยได้รับการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ และนำเกียรติภูมิความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศชาติต่อไป